ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางไปที่ตลาดปลานะคะ ทุกคน ถ้าหากว่าทุกคนสังเกตนะคะ ซ้ายมือของเรานะคะ จะเป็นสถานีรถไฟ Otaru นะคะ ส่วนทางด้านขวามือนะคะ ลาดยาวลงไปเนี่ยเราก็จะไปที่คลอง Otaru นะคะ ทุกคน ซึ่งตลาดโอตารุซังคาคุหรือที่เราเรียกว่าตลาดสามเหลี่ยมนี้นะคะ จะอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟนี่เลยค่ะ JR Otaru นะคะ ทุกคน สมัยก่อนที่นัดเดินทางมาเที่ยวที่นี่นะคะ นัดก็จะมาแบบ one day trip นะคะ คือนั่งรถไฟจากซัปโปโรนะคะ มาลงที่ Otaru นะคะ ก็ใช้เวลาไม่นานค่ะ แล้วก็เดินเท้าข้ามถนนมานะคะ ไม่เกิน 5 นาทีเราก็จะเจอตลาดปลาแห่งนี้นะคะ ตลาดนี้นะคะ ใครมาเที่ยวที่เมือง Otaru นะคะ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นสถานที่แรก ๆ ใน list การท่องเที่ยวของทุกคนเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่ามันอยู่ข้างสถานี บางคนนะคะ ก็นั่งรถจากซัปโปโรมาที่ Otaru นะคะ ตั้งแต่เช้าตรู่ก็เริ่มหิวใช่ไหมคะ ก็ข้ามถนนมาเลยค่ะ มาหาอาหารทะเลทานกันสดๆนะคะ ทุกคน แต่ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าอย่ารอให้หิวแล้วไปตอนเที่ยงนะคะ เพราะร้านอ่ะจะมีคนมาต่อคิวยาวแบบเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนบางทีคิวนะคะ เนี่ยค่ะ ยาวเลยนอกร้านมาเลยก็มีนะคะ และถ้าหากเพื่อนๆถามว่าเออแล้วร้านไหนอร่อยเราจะรู้ได้ยังไงร้านที่ต่อแถวยาวคือร้านที่อร่อยหรือเปล่า บอกได้เลยนะคะ ทุกคนว่าอร่อยกันทุกร้าน เพราะว่าอาหารเป็นอาหารทะเลปรุงสุกนะคะ รสชาติก็ชูรสของอาหารทะเลสดจริง ๆนะคะ ทุกคนไม่ได้ปรุงแบบใส่เครื่องปรุงแบบรสมือเป็นอาหารไทยแบบบ้านเราเนาะก็เป็นวัตถุดิบท้องถิ่นแบบนั้น จะนึ่งจะย่างจะ grill จะต้มจะตุ๋นก็ทำแค่นั้นเองเลยค่ะ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นรสชาติของอาหารทะเลสดจริง ๆ นะคะ ทุกคนไม่ได้มีการปรุงแต่งรสชาตินะคะ ระหว่างที่เรารอคิวนะคะ เจ้าของร้านเขาก็จะบอกว่าให้เราดูเมนูไว้ก่อนจะเอาอะไรก็จิ้ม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 ไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปเตรียมไว้ในครัวนะคะ พอเราได้โต๊ะนั่งแล้วเนี่ยอาหารก็จะพร้อมเสิร์ฟได้อย่างรวดเร็วเลยล่ะค่ะทุกคน ซึ่งเมนูอาหารนะคะก็มีให้เลือกมากมายหลายแบบมากเลยค่ะทุกคนก็มีทั้งสไตล์แบบว่า lover เนาะใครชอบแบบไหนก็สั่งแบบนั้นอย่างเดียวไปเลยหรือว่าสไตล์ mix and match นะคะทุกคนเช่นเอาปลาดิบมาผสมไข่ปลามาผสมไข่หอยเม่นอะไรแบบนี้เลยละค่ะมีให้เลือกได้ตามใจชอบมากๆเลยนะคะ ทุกคนและใครที่อยากทานเมนูปูนะคะ มาถึงที่ Hokkaido แล้วเนี่ยก็ต้องทานปูใช่ไหมคะก็มีปูมากมายเลยค่ะทั้ง king crab นะคะแล้วก็พวกปูขนนะคะ เพื่อนๆก็สามารถบอกเจ้าของร้านได้เลยค่ะ ว่าอยากทานปู เป็นประมาณกี่คนทานนะคะ เขาก็จะเลือกให้นะคะ แล้วก็มาชั่งน้ำหนักตรงนี้นะคะ แล้วก็จะบอกราคาเราว่าเออปูตัวนี้ ราคาประมาณนี้นะ โอเคไหมเธออยากเอาไปต้มไปตุ๋นไป grill ไปย่างไปนึ่งไปอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็บอกเขานะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะไปทำให้นะคะ และสำหรับที่ตลาดปลาแห่งนี้นะคะ ทุกคนทุกร้านเลยนะคะ เขาก็จะมีการติดป้ายราคาไว้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ว่าแต่ละจานแต่ละเมนูนั้นราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะคำนวณ budget นะคะคำนวณค่าใช้จ่ายได้เลยนะคะ ว่ามื้อนี้ที่ทุกคนทานเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ และในระหว่างที่รอโต๊ะนะคะ นัดก็สายตาสอดส่องดูโน่นดูนี่นะคะ ทุกคนเพื่อว่าจะซื้อเป็นของฝากเนาะให้กับคนทางบ้านนะคะ เพราะว่าที่บ้านนะคะสวหรือผู้สูงวัยนะคะเขาชอบทานข้าวต้มนะคะข้าวต้มเปล่าๆเนี่ยค่ะแล้วก็มีอาหารทะเลแห้งแบบนี้นะคะ ไปทานเป็นกับข้าว ซึ่งนัดดูแล้วว่าราคาค่อนข้างถูกกว่าในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าข้างนอกนะคะ ฉะนั้นแล้วถ้าหากเพื่อนๆมี plan จะซื้อไปเป็นของฝากนะคะ ก็สามารถซื้อไว้ได้เลยนะคะ ที่ตลาดปลาแห่งนี้นะคะ และอีกหนึ่งเมนูของเรานะคะ ก็คือปูนั่นเองค่ะ เจ้าของร้านเขาก็จะถามว่าเราอยากได้ไซส์ประมาณไหนนะคะ แล้วก็ประมาณกี่คนทานนะคะ เขาก็จะจับมาชั่งน้ำหนักให้เรานะคะ พร้อมกับคำนวณราคานะคะ ว่าตัวนี้จะตกอยู่ประมาณเท่าไหร่ แล้วก็เราอยากให้ปรุงสุกแบบไหนนะคะ จะนึ่งหรือจะ grill นะคะ พอดีเราอยากชิมทั้งสองแบบนะคะ เราก็เลยขอทั้งนึ่งแล้วก็เอาไปย่างด้วยนะคะ ทุกคน จริงๆเราไม่อยากถ่ายรูปเท่าไหร่นะคะ พี่ชายเอ้ยเจ้าแสบเขาก็ไม่ แต่ว่าเจ้าของร้านเขาบอกถ่ายไว้สักหน่อยนึงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอดีอาจจะเอาไปลงพวกโซเชียลเนาะโปรโมทร้านอะไรแบบนี้นะคะ เราก็ นั่นละค่ะ ก็โอเค เดี๋ยวเราข้ามตอนนี้ไปเลยนะคะ ทุกคน นี่เมนูนี้นะคะ นัดอยากทานมากๆเลยค่ะ ทั้งไข่ปลานะคะอิกุระเนาะเขาเรียกอิกุระไข่ปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็ไข่หอยเม่นนะคะ ก็มีให้เลือกมากมายหลายแบบเลยค่ะ แล้วก็มีราคาชัดเจนนะคะ ให้เราตัดสินใจนะคะ ว่าเราอยากทานแบบไหนนะคะ ทุกคนก็เลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ ซึ่งร้านค้าส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมีเมนูแบบนี้ค่ะ คล้ายๆกันทุกร้านเลยนะคะ และแล้วนะคะ อาหารที่เราออเดอร์ไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็มาเสิร์ฟพอดีเลยละค่ะ เรานั่งที่โต๊ะนะคะ รอไม่นานนะคะ อาหารก็มาเสิร์ฟเลยเพราะว่าเราได้ทำการออเดอร์ไปก่อนหน้านี้ตั้งแต่เรายืนต่อแถวแล้วนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ นัดก็อยากทานเห็นไหมคะข้าวหน้าปลาไข่ปลาแซลมอนแล้วก็ไข่หอยเม่นนะคะ ส่วนพี่เขาอยากทานเป็นข้าวไข่ปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็เป็นซาซิมิแซลมอนนะคะ ส่วนคุณพ่อจะทานวันนี้เป็นโฮตาเตะนะคะ หรือว่าหอยเชลล์ญี่ปุ่นนะคะ แล้วเดี๋ยวเรารอปูกันนะคะ ทุกคน และแล้วนะคะการเดินทางมาเที่ยวที่ Otaru ครั้งนี้ของเรานะคะ ภารกิจก็สมบูรณ์แบบนะคะ เสร็จสิ้นเพราะว่าเราตั้งใจจะมาทานปูกันนะคะ ทุกคนกะละมังชามเล็ก ๆ ตัวนี้นะคะ คือว่าเจ้าของร้านเขาให้เรามาเอาไว้ใส่พวกเศษอาหารนะคะ หรือว่าเศษปูนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะเราก็ทำนะคะออกมาเป็น 2 แบบนะคะสำหรับเมนูปูก็คือนึ่งด้วยนะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือเอามาย่างนะคะ ตอนนี้เราหิวกันมากๆเลยล่ะค่ะ เราก็เลยแบบทานกันแบบว่าจ้วงสุดพลังนะคะ เพราะว่าเราต้องเตรียมพลังกายพลังใจเอาไว้นะคะ อย่างที่บอกกับทุกคนนะคะ ว่าวันนี้เราก็จะทำการขับรถนะคะ ย้ายเมืองกันอีกแล้วล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้กองทัพต้องเดินด้วยท้องใช่ไหมคะเราก็ตุนทานกันให้อิ่มหนำสำราญนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เดินทางย้ายเมืองไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ ทุกคน ถ้ายังไงทุกคนทานไปพร้อมกับนัดเลยนะคะ หลังจากที่เราทานอาหารกันอิ่มแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะต้องนำรถออกจากที่จอดแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้เราก็จะทำการชำระค่าบริการนะคะ แต่ยืนทำงงงงกงกเงินเงินนะคะ ทุกคน จริงๆแล้วก็คือเขาก็มีขั้นตอนบอกเราละค่ะว่า 1 2 3 4 ต้องทำยังไงนะคะ แต่ด้วยที่เป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะ เราก็เลยอาศัยดูภาพเอานะคะ ทุกคนว่าเออมันต้องทำอะไรยังไง โชคดีนะคะ ที่แบบว่าเดี๋ยวจะมีรถนะคะ ที่เขารอจอดนะคะ เห็นว่าเราจะออกเนาะเขาก็เลยแบบมาแนะนำวิธีนี่เห็นไหมคะทุกคนแต่ละช่องเนี่ยนะคะเขาจะมี number นะคะ ของเราจอดอยู่คันที่ 4 นะคะ จริงๆไม่ต้องกดป้ายทะเบียนหรืออะไรนะคะ ทุกคนเราก็แค่ไปที่ตั๋วช่องจ่ายค่าจอดรถนะคะ แล้วเราก็แค่กดเบอร์ 4 แค่นั้นเองค่ะ ทุกคนก็จะสามารถชำระเงินได้นะคะ อันนี้ก็เป็น เทคนิคเล็กๆ น้อยๆนะคะทุกคนเผื่อทุกคนยังไม่ทราบนะว่าเอ๊ะเราจะต้องกดเป็นป้ายทะเบียนหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ ให้กดหมายเลขช่องนะคะ ที่เรานำรถเข้าไปจอดนั่นเองนะคะ ทุกคนตอนนี้ตามธรรมเนียมของครอบครัวเรานะคะ <laughs> จะย้ายเมืองทั้งทีเนาะอยู่ๆก็แบบจะขับออกไปเลยได้ยังไงก็ต้องแวะโน่นแวะนี่แวะนั่นนะคะ คุณพ่อก็ขอแวะซื้อกาแฟก่อนนะคะ เพราะว่าระยะทางที่เราจะขับไปในวันนี้นะคะ ถ้านัทจำไม่ผิดน่าจะใช้เวลาอยู่ประมาณ 4 ชั่วโมง เพื่อนๆพอนึกภาพหรือว่าเดากันออกไหมคะว่าจาก Otaru จะไปเมืองไหนกันนะถึงจะใช้เวลาขับรถ 4 ชั่วโมงนะคะ ถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ทุกคนเดินทางย้ายเมืองไปพร้อมกับเรานะคะ แล้วเดี๋ยวนัทจะเฉลยให้ฟังนะคะ ว่าเราจะย้ายไปที่เมืองไหนกัน และแล้วคลิปนี้นัทก็ต้องขอกล่าวคำว่าบ๊ายบายอีกเช่นเคยค่ะอ้อก่อนที่จะบ๊ายบายนะคะ ทุกคน <laughs> นัทอยากจะให้ดูไอเทมลับของนัทนะคะ นี่โชคดีนะคะที่มี ENO นะคะ แล้วก็พวกแบบว่ายา <laughs> ที่แบบว่าลดกรดในกระเพาะอาหารนะคะ ทุกคนเพราะทานกันแน่นจุกมากๆเลยค่ะ ไม่ทานก็ไม่ได้เนาะเพราะว่ามาทั้งทีแล้วเราก็อยากแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรคะกินกันให้หนำๆเลยนะคะ ทุกคนแต่ว่ามันก็อาจจะเกิดภาวะอาหารไม่ย่อยด้วยเพราะว่าเราก็ไม่ได้เดินย่อยออกกำลังกายด้วยนะคะ ทุกคนทานทานเสร็จก็ขึ้นรถอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็นั่งรถไปแบบระยะไกลๆนานๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากเพื่อนๆนะคะ ใครมี plan ทริปมี plan มีทริปที่จะเที่ยวแบบนั้นนะคะ กินเป็นหลักขับรถเป็นรองนั่งนานๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมพกนะคะ ENO แล้วก็ยาช่วยลดกรดมาด้วยนะคะ ทุกคนก็จะช่วยได้มากๆเลยละค่ะ ฉะนั้นคลิปนี้นะขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ